ทอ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 แล้วก็ไม่รู้จะไปขายที่ไหน อุปกรณ์ก็พังหมดแล้ว จะหาทุนที่ไหนมาทำผ้าทอมือละทีนี้
สวัสดีค่ะคุณยายพร น้องดอกลำดวนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เห็นคุณยายมีปัญหาด้านเงินทุนในการจัดซื้ออุปกรณ์ทอผ้าเหรอคะ โห ผ้าสีมาดันของคุณยายสวยมากๆเลยนะคะ ฝีมือดี มีความตั้งใจ ไม่มีทุนอย่างนี้ต้องมานี่เลยค่ะ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดศรีสะเกษของเรา ได้เปิดโอกาสให้สตรีสามารถรวมกันได้ 3 คนขึ้นไป เพื่อสมัครเป็นสมาชิกกองทุน ซึ่งสามารถยื่นกู้เงินทุนหมุนเวียนวงเงินสูงสุดถึง 200,000 บาท และที่สำคัญนะคะ อัตราดอกถูกมากๆ เพียงร้อยละ 0.10 ต่อปีเท่านั้นเอง
โอ้ถูกมากจริงๆ คุณยายอยู่ที่อำเภอห้วยทับทัน จะไปติดต่อได้ที่ไหนล่ะ
ง่ายมากๆค่ะ คุณยายก็ไปที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยทับทัน เพื่อสอบถามรายละเอียดกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่ใจดี และพร้อมให้บริการ ส่วนกลุ่มสตรีทั้ง 22 อำเภอ ก็สามารถไปสมัครได้ที่อำเภอของตัวเอง หรือไม่ก็ไปสอบถามที่สำนักงานพัฒนาชุมชน จังหวัดศรีสะเกษที่ศาลากลางจังหวัดของเรานะคะ และหนูจะบอกอะไรให้ คุณยายยังสามารถแบ่งชำระเป็นงวดได้ และสามารถชำระผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยเน็กและไมโมของธนาคารออมสิน สะดวกมากๆเลย
นโยบายส่งเสริมผู้หญิงของรัฐบาลดีจริงๆนะ
ใช่แล้วค่ะคุณยาย กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำเพื่อพัฒนาสตรี ให้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งคุณยายพรและคุณแม่ๆที่เป็นกลุ่มทอผ้าเบญจสี ทั้งผ้าสีลำดวน ผ้าสีกุลา ผ้าสีลาวา ผ้าสีมะเกลือ และกลุ่มทอผ้าสีมะดันของคุณยายพร ก็จะได้มีเงินทุนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพ และสร้างรายได้ให้กลุ่มสตรีของเรานะคะ กลุ่มสตรีจังหวัดศรีสะเกษทั้ง 22 อำเภอที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่พัฒนาชุมชนทุกอำเภอ หรือสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษโทร 045-611-465 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.srisaket.cdd.go.th พลังสตรียุคใหม่ สร้างสุขได้ด้วยความมั่นคง